เป็น
ราชที่ขึ้นครองราชที่สุโขทัยเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ทำให้
เป็น
สุโขทัยขึ้นเป็นเมืองหลวง นะครับแล้วก็ลดอะไรลดตำแหน่งมาเป็นเมืองลูกหลวงก็ส่งลูกหลานมาอยู่นี่กันก่อนเนี่ยเจ้าคุณรามเคยมาอยู่เนี่ยมาสร้างวัด
เจดีย์หลวง เป็นเจดีย์เอาไว้ ของพระธาตุ ของ
ก่อนจะเป็นกษัตริย์ที่
พระมหากษัตริย์
เหมือนอยุธยาเมืองลูกหลวงคืออะไร
เป็นพระธาตุที่ถ้าเข้ามาบรรจุไว้ที่นี่ของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์
เมืองอะไร เมืองลูกหลวงลูกหลวงของอยุธยาคือเมืองสองแคว
เป็นสมัยก่อนสมัยเก่าแก่
พิษณุโลก
พระราชวงศ์
เนี่ยก็เลยส่งมาอยู่นี่ก่อนมหาธรรมราชา
สมัย ก่อน
ก็เลยส่งมาอยู่ตั้งแต่ยุคกษัตริย์
น่าจะเป็นงั้นนะเห็นพี่คนขับรถที่นำพาเที่ยวท่านบอก
มหาธรรมราชาเนี่ยก็เคยมาอยู่นะ
ที่เขา
เมืองลูกหลวงเขาก็ส่งมาฝึกมาอะไรก่อนแต่ในในในศาสตร์ของอยุธยาคืออยุธยาตอนนั้นครองเมืองฝ่ายฝ่ายเหนือฝ่ายใต้
อธิบายให้ฟัง เป็นใบอัฐิ อันนี้อันนี้สร้างก่อน สุโขทัยอีกนะคะสร้างก่อนสุโขทัย
ใช่ไหม ครองยุคหมดเลยเนี่ยอายุสุโขทัยหมดยุคสุโขทัยก็ขึ้นอยุธยาแต่อยุธยา
สร้างก่อน อยุธยายังยังไม่เก่าเท่าที่นี่ที่นี่เป็นสร้างก่อนเก่าแก่เลยจ้ะ
ต้องรวมว่าฝ่ายเหนือเนี่ยก็จะ อ่า อ่าก็เลยส่งมาสร้างตรงที่เป็นฝ่ายเหนือที่ก็เลยเป็นเมืองหลวง ให้มาฝึกที่นี่ก่อนก่อนที่จะเป็นกษัตริย์
แล้วก็จะมาอยู่ตรงข้ามกับอยู่ตรงข้ามกับตรงนี้เลยค่ะ ที่นับช้างสามสิบเก้าตัวเลยค่ะ ตรงข้ามกันเลยค่ะอันนี้พี่เขาก็จะ พาเที่ยวนะคะนี่เราก็มาจบกันตรงนี้
อะไรเนี่ย มีตัวตนจริงบ้านเขาอยู่ที่นี่เขาสันนิษฐานบ้านอยู่ทางด้านวัดพระปรางเขามาดูแลมาเรื่อยถางหญ้าหาปลาอะไรตามนี้ก็มาดูใครเข้ามาก็คอยห้ามและมีนักแต่งหนังสือเขามาเที่ยวที่นี่เหมือนกันแล้วเอาประวัติของคุณเดชมาเขียนเป็นหนังสือเขาก็เลยเอามาทำเป็นหนังเมื่อทำเป็นหนังก็ทำเติมไปให้มันน่ากลัวเออเอออย่างเช่นว่าใครมาตัดคอพระคุณเดชก็จะตัดคอคนนั้น ไม่ไม่มีเขาไม่ใช่อย่างนั้นเขาก็ ไป ไปทำเป็นหนังมาถ่ายทำเฉยๆบางคนก็ไม่ดูใช่ไหมก็เพิ่มไป
อันอันนั้นเป็น
ทำเนี่ยทำแล้วคนกลัวเลย
อันนั้นเป็นวัดหรือเปล่า
วัดฮะวัดสวนแก้ววัดสวนแก้วอุทยานน้อยเรียกวัดสวนแก้วอุทยาน
ที่ว่า
หนังขุนเดชตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่เลย ถึงมาถ่ายทำที่นี่ยังเป็นเด็ก คนแรกที่แสดงมันหลายตอนหลายนั่นน่ะคนแรกก็คือสมบัติเมธินี ถ้ารุ่นนี้รู้จักกันอยู่แล้ว สมบัติเมธินีผมยังมาดูเขาถ่ายทำอยู่ตอนนั้นยังเด็กด้วย มีละครก็มาเป็นพงพัดบ้างเป็นใครบ้างอะไรหลายเรื่องหลายนะ
นี่ค่ะแล้วเราก็เริ่มถ่ายกันนะคะ เริ่มถ่ายกันที่นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นเป็นฝั่งนู้นเป็นพระราชวังแต่ว่าแต่ก่อนมันเป็นไม้เป็นอะไรที่เขาสร้างแต่นี่มันมันผุพังไปหมดแล้วค่ะแต่ยังเฉพาะที่ที่ไร้รอบ อันนี้ก็เป็น
วัดตัก
นี่วัดวัดหลักเมือง วัดหลักเมืองนะคะ นี่ค่ะ ที่ ประเทศไทยเรามีอะไรที่สิ่งสวยงามมากค่ะ เก่าแก่มากค่ะเนี่ย เป็นอะไรที่ เก่าแก่ของคนไทยเรา เนี่ยไปมาชมชมได้นะคะ เนี่ย นี่ก็รักวัดหลักเมืองค่ะ เนี่ยนะคะเป็นเก่าแก่มาก หลายร้อยปีเลย ที่ไหนไม่น่าหลายร้อยปีหลายเป็นเป็นพันปีๆเลยนะคะไม่ใช่หลายร้อยปีเป็นพันปีค่ะ นะคะ ต้นไม้สวยงาม ชอบชอบค่ะ ชอบชอบ อืมถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว สวยค่ะสวย นะคะ อืม เมื่อกี้เราเราเราไม่ต้องใช้รถส่วนตัวเห็นไหมที่เขาบอกว่าต้องเอารถส่วนตัว
อยุธยาตอนต้นพุทธศตวรรษที่
นี่เราก็ลงไปได้เลยแล้วกลับเลย
ตอนอยุธยามาปกครองเมืองนี้นะเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองสวรรคโลก
นี่ถึงแล้ว
ฟังก่อน
พุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจากวัดช้างล้อมเนี่ยพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะอายุห่างถึงสองร้อยปีนะฮะ ห่างถึงสองร้อยปี รู้แล้วรู้แล้วจะไปรับ ก็เมื่ออยุธยามาปกครองเมืองนี้ก็ต้องเอาศิลปะแบบอยุธยามาใช่ไหมดูที่เจดีย์คนอยุธยาจะรู้จักนะฮะวัดพระศรีสันเพชรอ่าเนี่ยทรงเดียวกับศรีสันเพชรศรีสันเพชรจะมีสามองค์ใช่ไหมแต่นี่จะมีองค์เดียวนี่เข้าศิลปะแบบอยุธยามาเลยหนึ่งนะ
ลงได้เลยเขาให้ลงแล้วเนี่ย
อ่าและอีกอย่างหนึ่งวิหารวิหารแบบแบบสุโขทัยที่ถอยโล่งถ้าวิหารแบบอยุธยาจะทึบทั้งสี่ด้านนะทึบทั้งสี่ด้านเลยแต่ตอนนี้มันพังหมดแล้วมันจะเหลือแค่ตรงนั้นหลังคานะมาทำครอบทีหลังนะมาทำครอบกันผนังของวิหารจะพังเพราะผนังวิหารมีความสำคัญนะคือจะมีลายปูนปั้นมีลายปูนปั้นเดิมๆกว่าห้าร้อยปีที่นี่เขาทำทองอยู่แล้วเขาเลยเอาลายของวัดนี้ไปทำเป็นลายทองโบราณศรีสัชนาลัยลายปูนปั้นของวัดนางพญาใครจะลงชมวัดนี้ลงชมได้เลยนะ
สาธุ ค่ะ
ไม่มีจำกัดเวลานะเดินชมตามสบายชมเสร็จปุ๊บไปเดินไปนิดเดียวนะใกล้ๆนิดเดียวแต่ถ้าใครไม่ลงชมก็ไปที่จอดพ่อผมได้เลยเนาะเพราะรถมีนักท่องเที่ยวรออยู่เนาะ
นี่นะคะ เราจะเข้าไปชมชม ชมข้างในกันนะคะ เป็นสถานที่ โบราณที่เขาสร้าง มาหลาย หลายร้อยปีหรือหลายพันปีไม่แน่ใจ สร้าง นี่ค่ะเราเดินไปดูข้างใน เนี่ยที่เขาเอาไปทำลายทองทรงแบบ ไปทำทองเป็นลายสุโขทัยอะค่ะ มันก็เลยสวยงามเลยทำให้ทองที่สุโขทัยนี่แพงเพราะอะไรเพราะว่าเขาปั้นด้วยมือ เขาทำด้วยมือขออนุญาตด้วยจ้ะ เนี่ยค่ะเขาทำด้วยมือค่ะร่มเย็นมากค่ะ นี่ค่ะดูนะคะ นะคะดูนะคะ พระปราง วัดพระปราง วัดพระปรางนะคะ ที่สวยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ นี่ข้างนอกค่ะที่เขาจะ นี่เป็นข้างในที่เขา นี่ค่ะ ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยค่ะมอง อย่า เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องที่เขามาชม สถานที่โบราณของศรีสัชนาลัยอะค่ะเป็นสถานที่เก่าแก่ที่แบบ ดูแบบสวยงามมากค่ะ ชอบต้นไม้ต้นใหญ่มากแล้วก็น่าจะหลายร้อยปีแล้วค่ะ ต้นไม้แต่ละต้นนะคะแล้วก็หิน หินที่เขาสร้าง รู้สึกดูสิคะเป็นหลายร้อยปีไหมหินทุกหินทุกทุกก้อนเป็นรูหมดค่ะ เป็นรูมดหมดเลย มดน่าจะเข้าไปอยู่เยอะนี่ไงคะ มด <laughs> เป็นรูแบบ เนี่ยเขาถึงเอาไปทำเป็นลายทองเป็นลายลายสุโขทัยค่ะ เนี่ยลายทองแพงมากค่ะทอง แพงบำเหน็จจะแพงเพราะว่า เห็นพี่เขาบอกว่าบำเหน็จแพงเพราะว่าเป็นลายสุโขทัยเป็นลายเก่าแก่ ที่ต้องตั้งทำด้วยมือแกะแกะแกะสลักด้วยมือ นะคะมันก็เลยแพง ใครที่มี กำลังในการซื้อก็เอามาซื้อที่ทองที่สุโขทัยได้นะคะ แต่ว่าพัดยังไม่เห็นเลยนะ <laughs> ยังไม่เคยเห็นเลยแต่เห็นเขาชาวบ้านล่ำลือ เป็นการล่ำลือค่ะอันนี้ก็ซ่อนซ่อนหินโบราณนี้ไว้ทำอะไรเนาะ ก็ซ่อนไว้ที่ต้นไม้ต้นนี้ก็ซ่อนไว้ซ่อนไว้ เป็นชั้นเป็นชั้นไว้แต่ก็ทำไว้เพื่ออะไรเนาะ ไม่รู้นะคะเราให้ ให้เห็นนะคะ ให้เห็นกัน เห็นกันจะๆเลยค่ะ โบราณ วันนี้ก็ได้มีบุญ ได้มีบุญบารมีได้มาได้ชม สถานที่เก่าแก่ของ พระราชวงศ์ที่ท่านมา ประทับอยู่ที่นี่ แล้วก็ที่ท่านได้ตรงนี้เป็น จุดพักอาศัย ที่ท่านได้มา ของพระราชวงศ์ เก่าแก่แล้วนะคะ หลายร้อยพันปีแล้วนะคะที่ท่านได้มาประทับอยู่แถวนี้ แล้วก็มีพระราชวังอยู่ฝั่งโน้นที่เขาสร้างขึ้นพระราชวังแต่ตอนนี้คือสร้างขึ้นด้วยไม้แต่ตอนนี้มันมันผุมันพังไปหมดแล้วค่ะยังแต่สถานที่แบบที่เหลือ สถานที่ว่าตรงนี้สร้างพระราชวังสมัยเก่าแก่ สมัยยังมีการรบกับศัตรู การรบกับ อันนี้อยู่ค่ะนี่ค่ะ ต้นนะคะ เป็นสถานที่นั่นใหญ่ อันนี้ได้มาให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวก็ขอจบแค่แค่นี้นะขอถ่ายรูปมั้งค่ะ